Action! ลุก ขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
สง่ามาก
ลุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้มาเตรียมความพร้อมออกงานนะคะ ของแม่น้ำใจนะคะ นี่นะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ ถามว่าคลิปนี้ทำไมน้องดาวต้องใส่หนังประคับนะคะ น้องดาวไม่หนักเลยนะคะ เรามีคำตอบให้นะคะหนึ่งนะคะหนังประคับเป็นไม้ และก็เป็นไม้ชนิดเบานะคะ สองถามว่าทำไมต้องใส่นะคะ เพราะว่า แม่น้ำใจอยากให้น้องดาวนะคะ เข็นพระเครื่องนะคะ เหมือนช้างโตนะคะ พระเครื่องจะมีกล่องนะคะ เป็นกล่องนะคะ เป็นพระเครื่องนะคะ ที่บรรจุอยู่ในกล่องนะคะ ท่านอยากให้น้องดาวนะคะ ได้เข็นพระเครื่องด้วยนะคะ เหมือนพี่ๆช้างโตเขานะคะ โอ้โห สวยงามมาก ย้อนแสงหันกลับมา ต้องฝึกน้องดาวนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าน้องดาวจะหนักนะคะ พระเครื่องจะบรรจุอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ พี่น้ำใจก็เลยอยากให้น้องดาวนะคะ ได้เข็นพระเครื่องกับเหมือนช้างโตด้วยนะคะ ก็เลยถามว่าน้องดาวใส่หนังประคับได้ไหมนะคะ บุญนะคะ เราก็ตอบสนองบุญด้วยนะคะ น้องดาวทำได้นะคะ น้องดาวเก่งอยู่แล้ว น้องดาวมาสายนี้อยู่แล้วนะคะ
เอาไปเลยครับเร็วครับสวยเลยครับระวังครับ
สวัสดีครับ
สวยเดี๋ยวครับ
ปาดบักนายคือโลแท้ เหลี่ยมยบยบเลยวะ ปาด เก่งแท้
ถ่ายลงติ๊กต็อกนั่นเอาจับของ เอาพี่ออกย้ำบอกมึง
พูดน่ะไปผู้เดียวเลยวะ
ไปมาเลย พี่ฮะ
เก่งขนาดเลยวะ
ไป ไปไป ไป
เก่งแห้งเก่งแห้ง พุ่นน่ะขนาดบ่เคยใส่ได้เนี่ยพุ่นน่ะ
ไป พี่ย้ำบอกพี่นะ
โธ่ ลูกไส้ผู้ใดมารอแถวว่า ปาดมึงมือกล่องเฮานะคะ ทุ่มทุนสางแห้ง
ไปเลย
เออ รอคักค่ะรอคักรอคัก
เฮ้ยนั่น ฮะ ยกขาขึ้น ยกขึ้น มายกขึ้น ยก
ปัดโท
ยกขึ้น ยกมา
ปัดโท
ยกขึ้น
พ่นน่ะ
ยกขึ้น
ธรรมดาซะที่ไหนละพ่นน่ะ
ยกขึ้น
พ่นน่ะ
ยกขึ้นมาบน
ยก
ยกขึ้น
สองสามยก
ยกขึ้น
สองสามยก
ยกขึ้น
สองสามยก
ยกขึ้น
ปัดเธอบ่ธรรมดาเด้นี่ หล่อมากหล่อมากนะคะ เราต้องเตรียมความเข้าใจกับ FC ก่อนนะเตรียมก่อนเตรียมก่อนนะ FC เด้อ น้องดาวไม่หนักนะคะหนังประคับเป็นไม้ชนิดเบา นะคะไม่หนักนะคะนี่
ยก ยกขึ้น ยกขึ้น มายกมา ยกขึ้น
โอ้โห
ยกขึ้น
สง่ามากเลย FC
ยก ขึ้น
โอ้โหสุดยอด
ยกขึ้น มายกขึ้นมา
สง่างามมากเลยนะ ขนาดเด็ก5 ขวบนะคะ
ยกขึ้น
ทำได้ขนาดนี้สุดยอดนะคะ
ยกขึ้น
โอ้โห
ยกขึ้น ยกขึ้น ยก ขึ้น
ภูมิใจไหม FC ภูมิใจในตัวลูกชายไหม
ยกขึ้น สูง
เออ
ยกขึ้นยก ขึ้น มายกขึ้น ยก สูง มายกขึ้น ยกขึ้น ยก ขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นมา ยกขึ้น เอารางวัลดีๆเอารางวัลยกขึ้น
รางวัลใหม่คนเก่งนะครับ
ยกขึ้น
ย้อนแสงครับ รางวัลคนเก่งครับโอเค ไอ้โนมาใหญ่แท้โน ตูดใครโนจะมาใหญ่แท้โน หันหน้ามาครับหันหน้ามาครับ หันหน้ามาฝั่งนี้ครับ โอ้โหสุดหล่อครับ โอ้โหหล่อคักหล่อเนี่ย
ยกขึ้น เอายิง
ยกขาแต่งาม
ขึ้น
ก้าวขาหนึ่งก็ยก
ยก ขึ้น
ไปช้าๆ
ไปยกขึ้น ยกขึ้น ยก
โอ้พ่อคอยประคับประคองอยู่ด้านข้างนะคะ ให้น้องดาวโชว์ความสามารถด้วยตัวของเขาเองนะคะดูโอ้โห พ่อก็คอยประคับประคองอยู่ด้านข้างนะคะเดินสง่ามากเลย FC ดู นะคะ
ไป
คลิปนี้นะคะ เรามาเตรียมกับ FC ก่อนเนาะนะคะ ก่อนที่จะถึงวันงานจริงนะคะ เตรียมกันก่อนนะคะเผื่อวันงานจริง ๆนะคะ รถอะไรพ่อนี่นะคะ เราเตรียมกับ FC กันก่อนนะคะ เผื่อว่าวันงานนะคะ เราจะลดแรงกดดันและก็ลดดราม่านะคะ คือเราตั้งใจไปทำบุญอยู่แล้วเนาะ FC เนาะงานบุญทุกอย่างน้องดาวก็ไปอยู่แล้วนะคะ วันนั้นเป็นหลวงปู่เอจิอาจารย์ดังด้วยนะคะ เราก็จะงดดราม่าด้วยนะคะ ในการเตรียมความพร้อมก่อน save กับ FC ก่อนนะคะ ว่า หนังประคับเป็นหนังประคับไม้ และก็เป็นไม้ชนิดเบานะคะ
โอ้ย
ไม่หนักนะคะ
เอา เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน
ไป โอ้เก็บภาพคนหล่อเหรอ โอ้โหเก็บภาพคนหล่อครับ เราจะไปเก็บภาพคนหล่อกัน โอ้โหธรรมชาติมากเลยครับ หมุนมาหมุนมาครับ โอ้โหคนนี้ยังมาหล่อแท้ พี่มาหล่อคักหล่อแน่แท้โอ้โห โอ้โห อุ้ยคือสร้างการ์ตูนแท้
จับดีสวยๆฮะ
ปาดคือสร้างการ์ตูนแท้วะ
เอา
อุ้ยคนนี้ยังมาหล่อแท้เออหล่อคักหล่อแน่ ปาดไอ้ยิ้มมันหวาน
เอายิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มเอา
ยิ้มมันหวานครับ ยิ้มมันหวานก่อน
เอา
หวานหวานยิ้มมันหวานโอ้มีเสียงด้วย เออ ยิ้มมันหวานครับอุ้ยมีอายอายบางอายด้วยโอ้อาย
พอแล้วเอา
อุ้ยสวยสวยสวยครับ สวยสวยโอ้โหหล่อมาก
มานั่งดีเอาชอบนี้เอา เอาให้รางวัล
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นครับคนเก่ง
เดี๋ยว เอา เอาเอา
ให้รางวัล
เอา เอานี่เอา
หนังประคับนี่หนังเป็นหนังประคับมาจากวัดป่าอาเจียงนะคะ FC
ต้องขอบคุณนะพระอาจารย์มาตรการพระอาจารย์หลวงตาหามนะเอา
นะคะ สนับสนุนด้วยหลวงทหารนะคะ จากวัดป่าอาเจียงนะคะ
มีกับตังเอาเดี๋ยวใส่กันเอาดีละเอาพี่เอาจับเอา นิ่ง
คานไม่ต้องคาน
เก่งจริง ยอดยอด เฮ้ย พี่ไปยืนก่อน เอา
สวยงามมากสวยงามมากหล่ออีหลีว่ะคนนี้จึงหล่อแท้ว่า เออย่องแต่ลูกเจ้าของหมดคลิปบ่โหลดเนาะ
คลิปนี้ถ้าไม่ดูถือว่าพลาดนะ
ใช่ค่ะคลิปนี้ไม่ดูถือว่าพลาดนะคะ
มา
ถอยหลังถอยหลัง
เอายกขึ้น action
ยกขา
ยก
งามงาม
เฮ้ยมาพี่มา
ยาง
ยกขึ้น
ยกขา
เอา
เนี่ย
ยก เอาถอย ยกขึ้นเอา ยกขึ้น
ยาง
ยกขึ้น ยกขึ้นยก ยี่
โอ้สุดยอด สุดยอด เพราะว่าในงานวันนั้นนะคะเป็นงานที่สำรวมนะคะอาจจะไม่มีการเต้นนะคะ อาจจะไม่มีการเต้นเกิดขึ้นเป็นงานสำรวมน่าจะไม่มีเต้นนะคะน่าจะได้ไปเต้นช่วงส้มตำแล้วก็เป่าแคนถวายนะคะ
เขาเต้น มีเต้นอยู่อะ
น่าจะเป็นช่วงนั้นนะคะที่จะได้เต้น กำหนดการของน้องดาวก็มีช่วงบ่ายนะคะตำส้มตำแล้วก็เป่าแคนถวายหลวงปู่นะคะพร้อมด้วยถวายพวงมาลัย นะคะส่วนช่วงบ่ายนะคะ ช่วง เย็นๆนะคะก็จะเป็นขบวนแห่นะคะพร้อมกับเข็นพระเครื่องนะคะบนหนังประคับนะคะ โอ้เตรียมความเข้าใจกับ FC ก่อนเนาะ งานนี้งดดราม่านะคะ โอ้โหเตรียมความพร้อมให้ลูกชายนะคะลูกชายมาสายนี้อยู่แล้วนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนโอ้โหสุดยอดมากโอ้โหลูกชายผู้ใดคือหล่อแท้ผู้หล่อคือประแขกวาอีหลีหล่อคือ FC วาอีหลีตัวล่ะ คุณน่ะ โอ้โห โอ้โหสุดยอดมาก แห่งใส่หนังประคับเข้าไปแห่งหล่อแห่งทรงอำนาจนะโอ้สุดยอดนะ คุณน่ะ ดูท่าเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆก้าวนะคะโอ้โห แบบเป็นอะไรที่แบบพ่อแม่ภาคภูมิใจมากนะ FC ดู โอ้โห เป็นแบบโอ้ยบ่มีคำบรรยาย FC หนูบ่มีคำบรรยายแล้ว เกินอะเกินเด็กอายุแค่นี้อะ ไม่มีคำบรรยาย ใดๆที่จะมาบรรยายให้น้องดาวได้ นอกจากคำว่าสุดๆของสุดๆไปเลย หล่อเท่ smart ทรงอำนาจมาก โอ้โห ไปแล้วค่ะ เดินค่อยๆย่างค่อยๆก้าวนะคะ ไปแบบสง่าไปแบบมั่นคงนะ ไปแล้วค่ะ โอ้โห หันมาหันมาหันมา เลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมาเอ้ย เลี้ยวมาเลี้ยวมาโอ้โห
เขายืนไอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยืนสลับขายังก็
เดินยกขา
ยกขา
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้บ่าวเราด้วยนะคะ
เอา ยกขึ้นยกขึ้นเข้ามายก มายกขึ้น
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวนะคะ
ยก ขึ้น ยก ขึ้น ยกขึ้น
โอ้โห
ยกขึ้นยกด้วย ยกขึ้น ยกขึ้น ด้วย ยกขึ้น ยกขึ้น ด้วย ยกขึ้น ฮะ ยกขึ้น ที่ ยกขึ้นมา
ข้างข้างข้าง
เอาเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับครับสวย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
จับสวย
สวัสดีคร
จับสวย จับเสียัง
บ